เซโดแลนนะครับเรียกได้ว่าเป็น deck มังกรนะครับสายใหม่ของ Dragon Empire นะครับที่เป็นมังกรที่เล่นกับ Set Order โรงเหล็กนะครับเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่ดูตอนแรกนะครับผมรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันก็ดูง่อยๆนะแต่ว่าหลังจากได้ลองเล่นมาจริงๆก็โดยรวมก็ถือว่าเป็น deck ที่ไม่แย่ขนาดนั้นนั่นเองครับเพราะว่ามัน deck ที่ค่อนข้างตีแรงนะครับแล้วก็ตีดุมากนะครับ3 drive ตั้งแต่ต้นเกมนะครับก็ของเสริมของมันหลายๆใบนะครับที่ติดชื่อ Rod Iron นะครับถือว่าเก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับโดยส่วนตัวผมค่อนข้างชอบมากๆนะครับกับเซโดแลนนั่นเองนะครับซึ่งถึงแม้นะครับเซโดแลนนะครับมันอาจจะใส่แดร็กเวด้าไม่ได้ซึ่งทำไมถึงใส่แดร็กเวด้าไม่ได้เดี๋ยวผมมีอธิบายนั่นเองครับแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่สนุกและก็เล่นมันใช้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับก็แน่นอนครับว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดู deck profile ของเจ้าเซโดแลนมังกรช่างตีเหล็กของเราแล้วกันนะครับว่าจะเฟียวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเรามาเริ่มที่ ride deck กันก่อนนะครับก็อากุมอนเกรด0อากุมอนเกรด1อากุมอนเกรด2แล้วก็อากุมอนเกรด3นั่นเองนะครับอากุมอน1นะครับถ้าเกิด ride ทับอากุมอน0นะครับเปิด top 5แล้วหยิบการ์ดที่ติดชื่อ Iron Rod 1ใบนะครับขึ้นมือได้เลยนั่นเองครับก็คือหยิบอะไรก็ได้แม้กระทั่ง set order ของเรานะครับส่วนอากุมอนเกรด2ถ้าเกิด ride ทับอากุมอน1นะครับสามารถหยิบการ์ดฟอกขึ้นมือได้ครับก็คือ set order โรงเหล็กของเรานั่นแหละก็คือหยิบขึ้นมาฟรีๆได้เลยนะครับอากุมอนเกรด3ถ้าเกิดมัน ride ทับ unit ติดชื่อเซโดแลนนะครับก็คือตัวมันเองนะครับหรือพวก ride line นี่แหละสามารถ soul blast 1ได้นั่นเองครับและเลือกหยิบการ์ด set order จาก deck หรือ drop ของเรา 1 ใบนะครับนำขึ้นมือนะครับถ้าเกิดเลือกหยิบจาก deck ให้สับกองนั่นเองนะครับถือว่าเก่งมากๆการ text ต่อมาครับคือ text auto vanguard once per turn เมื่อ unit นี้ทำการโจมตีครับ CB1 จนจบ turn นี้ unit นี้ได้ drive บวก1นะครับและถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าเราเลือก unit นะครับที่ได้รับความสามารถของการ์ดใน order zone ของเรานะครับ3ครั้งหรือมากกว่านะครับสามารถ stand unit นี้ power บวก10,000 drive ลบ3ได้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเลือก unit ของเรานะครับให้ได้รับผลจาก order 3ครั้งหรือมากกว่านะครับก็จับมัน stand ได้บวก10,000แต่ drive ลบ3นั่นเองนะครับแต่ว่าครึ่งหนึ่งของมันนะครับก็คือเมื่อตีก็ CB1 บวก1 drive ได้เลยนั่นเองครับถือว่าเจ๋งมากๆเลยครับสำหรับตัวนี้ที่มันตี3 drive ตั้งแต่ต้นเกมนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือเซโดแลนเกต3นะครับติดไว้3ใบครับเหตุผลที่ติดไว้3ใบก็คือเอามา persona นั่นแหละครับกับเทคแรกของมันที่เอามา ride ทับตัวติดชื่อเซโดแลนนะครับสามารถ soul blast 1นะครับเพื่อหยิบการ์ด set order จาก deck หรือ drop ของเรา1ใบขึ้นมือได้ก็เรียกว่าสามารถหาโรงเหล็กแล้วก็รีดกองฟรีๆได้หรือสับกองฟรีๆได้นั่นเองครับถือว่าเก่งมากๆเลยครับกับเซโดแลนนั่นเองนะครับกับอีกเทคนึงนะครับที่มันตีแล้วก็บวก1 drive ตั้งแต่ต้นเกมครับแต่ถ้าเกิดเลือกใช้ผลออเดอร์3ครั้งหรือมากกว่าก็ stand ตัวมันเองบวก10,000 drive ลบ3ได้ก็ถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันครับก็คือมันตี3 drive ต้นเกมได้แล้วก็ตอน turn persona ครับสามารถลุกแล้วก็ปรับ power มันเพิ่มขึ้นอีก 10,000 ให้มันเป็น van ที่ตีโคตรแรงได้นั่นเองนะครับก็เลยติดไว้3ใบนั่นเองนะครับเกรด3ใบต่อมานะครับก็คือ Iron Rod ตัวนี้นั่นเองนะครับเมื่อ unit นี้โจมตีใส่ vanguard นะครับถ้าเกิดการ์ดใบนี้ได้รับผลจาก order forge นะครับก็คือออเดอร์โรงเหล็กเราจะจบ turn นี้การ์ดใบนี้ power บวกเพิ่ม 5,000 แล้วก็สามารถ soul blast 2เพื่อ retire rear guard ของอีกฝ่ายได้1ใบนะครับซึ่งเอาจริงๆครับไอ text soul blast 2 retire rear guard 1ใบไม่ได้ใช้อะไรครับส่วนใหญ่เอามาใช้ก็คือ text เมื่อตีแล้วโดนเลือกครับมันปัดเพิ่มอีก 5,000 ก็คือมันจะเป็นตัวตี 23 ถ้า persona จะเป็น 33 นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ตีโคตรแรงเลยนั่นเองนะครับต่อมาครับเกรด 2 ที่เป็น the แบกของ deck นี้ครับที่ผมชอบมากๆก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับเทคของมันครับถ้าเกิดมันถูกเลือกด้วยความสามารถของการใน Order Zone นะครับถ้าเกิดเรามี vanguard ติดชื่อ Zedlance เกรด3หรือสูงกว่า การ์ดใบนี้จะไม่ถูกเลือกจากความสามารถการ์ดอีกฝ่ายครับก็จะเป็น resist เทียม1 turn นะครับก็เทคต่อมาครับเมื่อมันตีนะครับถ้าสมมติว่ามันได้รับเลือกจากความสามารถของ Order นะครับก็แน่นอนว่า CB1 จั่วการ์ด1ใบนั่นเองนะครับก็เรียกว่าการ์ดใบนี้เก่งมากๆครับเป็นทั้งตัวจั่วแล้วก็เป็น resist เทียมนะครับตอนไปเราเป็นเกรด3นะครับถ้าเกิดมันถูกเลือกนะครับถือว่าเก่งไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับต่อมาครับผมติดใบนี้ครับก็คือ Cycle เกรด2ติดไว้3ใบนั่นเองครับเทคเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งในช่วง ride phase ครับ soul blast 1เอามันกลับใต้กองและจั่วหนึ่งนั่นเองครับก็เป็นเทคง่ายๆเลยก็เทคต่อมาครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ถ้าเกิดเรา persona ride ใน turn นี้สามารถ CB1 แล้วเลือกคอลัมน์1คอลัมน์นะครับแล้วก็ retire ทิ้งได้เลยนั่นเองครับถือว่าเก่งมากๆเลยครับสำหรับ Cycle เกรด2นะครับติดไว้3ใบนั่นเองครับเพราะว่ามันตัวช่วยจั่วเพิ่มมือของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ไอ text retire เมื่อตอน persona ก็ถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองครับเลยติดไว้3ใบนะครับต่อมาครับในส่วนของเกรด1นะครับก็คือเจ้าน้องตัวนี้ครับ Iron Rod อีก1ใบนะครับติดไว้4นะครับเทคของมันนะครับก็คือเมื่อ unit นี้ boost unit ที่ได้รับความสามารถจากการใน Order Zone เราที่เป็น Fork นะครับแน่นอนว่าเราสามารถเลือกที่จะ soul charge หนึ่งได้นะครับเป็นตัวเติม soul เทคต่อมาครับเมื่อจบ battle ที่ unit นี้ boost นะครับถ้าเรามี vanguard ติดชื่อ Zedlance เกรด3หรือสูงกว่า ถ้าเราไม่ได้หงาย dam ใน turn นี้บึ้มตัวเองเพื่อหงาย dam 1นั่นเองนะครับก็เป็นตัวคืน cost แล้วก็เป็นตัวเติม soul แล้วก็เป็นตัว boost ที่ดีมากๆเลยครับเป็น Iron Rod เวอร์ชันเกรด1นั่นเองนะครับก็เป็นเป้าให้เลือกจาก text ของ Order Zone ได้นั่นเองนะครับน้องแมวเหมียว2ใบครับจาเน็ตนะครับเทคของมันครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard หรือ Guardian Circle นะครับเลือก move card จากใน soul หรือ drop ของเรานะครับที่เป็นการ์ดที่มาจาก ride deck ของเรา 2 ใบครับกลับเข้า ride deck ในสภาพหงาย เพื่อที่จะเกิดผลตามช่องที่มัน call ลงมานั่นเองครับถ้าเกิดลง rear guard ก็ได้จั่วหนึ่งถ้าลงช่อง Guardian จะเป็น shield 15,000เป็น shield 20,000นั่นเองครับในผลที่ผมติดไว้2ใบเพราะว่า deck นี้มันถุยไล่ๆออกจาก soul ง่ายมากครับก็เรียกได้ว่า call มาการ์ดเป็น shield 20,000 ได้ฟรีๆนะครับและแถมเอามาจั่วได้นะครับถ้าเกิด call ลง rear นะครับเพื่อเป็นตัว boost นั่นเองนะครับต่อมาครับก็เป็น PG ไม่ทิ้งมือ3ใบนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง Guardian นะครับเลือก unit 1ใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle แต่ถ้าเรามีมือ 2 ใบหรือมากกว่านะครับเราก็ต้องเลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนั่นเองนะครับสมมติว่าเรามี PG ใบนี้กับมืออะไรไม่รู้ที่อยู่บนมือนะครับแล้วเอา PG ใบนี้ไปการ์ดนะครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือในค่า cost ของ PG นั่นเองครับเป็น PG สามัญของเวอร์ชัน D Standard นั่นเองนะครับกับ Elementaria Sanctitude นั่นเองนะครับถ้าสมมุติว่า vanguard ของอีกฝ่ายครับมีสัญลักษณ์ที่เป็น drive เราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือไปค่า cost ของ Blitz Order ใบนี้ครับถ้า vanguard ของเราเป็นเกรด3หรือต่ำกว่าทิ้งการ์ดบนมือ1ใบเลือก unit 1ใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle ก็เป็น PG ในค่าของ Blitz Order เอามากันพวกการ์ดจากมือขอ2ใบห้าม Sentinel ห้ามเกรดนั่งเกรดนี่การ์ดนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นของโคตรสามัญใน D Standard ณตอนนี้นั่นเองนะครับต่อมาครับเป็นในส่วนของ Set Order นะครับ the แบกของ deck นี้ครับก็คือ Iron Rod Fork โรงเหล็กของเรานั่นเองนะครับการไม่ได้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามี vanguard ติดชื่อ Zedlance เท่านั้นนั่นเองนะครับอยู่ใน Order Zone ทำการ rest การ์ดไปนี้เลือก unit ของเรา1ใบ unit นั้น power บวกเพิ่ม 5,000 และถ้าเกิดสมมติว่าเราเลือก unit ติดชื่อ Iron Rod นะครับ unit Iron Rod ตัวนั้นนะครับได้รับความสามารถ Intercept และ Shield บวกเพิ่มอีก 5,000 นั่นเองนะครับจนจบ turn อีกฝ่ายเลยผมสมมุติใบหนึ่งแล้วกันนั่นเองนะครับเกรด2ใบนี้ แล้วเรา tap ไปเนี่ยครับก็ปัด 5,000 นะครับถ้าเกิดว่าจะเป็นเซฟหมื่นแล้ว tap 2ใบครับก็จะเป็นเซฟ15,000นะครับแล้วก็เป็นตี 20,000 และ tap อีก 3 ใบ 4 ใบนะครับก็จะเป็น shield 25,000นะครับแล้วก็ตีแรงถึงแบบโอ้30,000 เลยนั่นเองนะครับรวม persona ก็เป็น 40,000 นั่นเองนะครับอันนี้อธิบายเผื่อใครงงนั่นเองนะครับเหตุผลที่ผมติดไว้ 4 ใบครับเพราะว่า deck เนี้ยมัน search หาเจ้าออเดอร์ใบนี้ง่ายมากๆครับทั้งจาก text เกรด1 text เกรด2แล้วก็รวมถึงเทคเกรด3เองนะครับก็ติดไว้ 4 ใบเลยนะครับเป็นตัวรีดกองนะครับและแถมถ้ามันติดครบ 4 ใบหรือติดครบ 3 ใบก็คือเกิดท่าสุดยอดอภินิหารแล้วนั่นเองครับแถมมันเป็นออเดอร์เกรด2ก็คือใช้ตอนต้นเกมปัดอีก 5,000 ได้ด้วยนั่นเองครับถือว่าเก่งมากๆเลยนั่นเองครับสำหรับเซตออเดอร์ใบนี้ต่อมาครับ Blitz Order ใบนี้ครับผมติดไว้ 2 ใบนั่นเองครับเทคของมันก็คือเมื่อได้การ์ดใบนี้ครับเลือกการ์ด1ใบครับที่อยู่ในช่อง guardian นะครับการ์ดใบนั้นได้รับเทคก็คือเมื่อจบการ battle ที่มันการ์ดเสร็จนะครับเอาการ์ดใบนั้นนะครับดีดกลับขึ้นมือ และการ์ดใบนั้นได้รับ shield บวกเพิ่มหมื่นด้วยนั่นเองนะครับเพื่อสมมุติว่าเรามี call front มาการ์ดใช่ไหมครับก็แน่นอนครับปรับพลัง front 10,000 แล้วก็จบ turn ก็ดีดขึ้นมือแล้วก็มาปาการ์ดซ้ำได้อีกนั่นเองนะครับถือว่าเป็น Blitz Order ไดโนเสาร์ที่เก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับก็เลยติดไว้ 2 ใบนั่นเองนะครับต่อมาครับเป็นในส่วนของ trigger นะครับแน่นอนหลายคนจะเริ่มงงนะครับก็คือผมติด Eidos Pharaoh ไว้นั่นเองครับเผื่อหลายคนงงครับเฮ้ยพี่ deck เนี้ย nation แดงมันมี Drag Veda ทำให้ van ลุกได้ไหมครับซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนั่นเองครับคือเทคของเจ้าเซโดแลนครับเมื่อตีนะครับถ้าเกิดเราได้เช็คได้ Drag Veda ครับมันลุกก็ได้ครับแต่ว่า action มันเกิดไปแล้วก็คือต่อให้ลุกมามันก็ตีศูนย์ drive อยู่ดีนั่นแหละครับผมก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะติดเอา Eidos Pharaoh ครับเป็นการเอาของขึ้นมือแทนแล้วก็เป็น critical ไปที่ 9 แทนดีกว่านั่นเองครับสำหรับเจ้าเซโดแลนนั่นเองนะครับต่อมาครับคริยโซ4ใบนั่นเองครับเมื่อ boost เสร็จเอาเข้า soul เลือก unit 1ตัวนะครับ power บวกเพิ่มอีก 2,000 นะครับต่อมาครับคริปลาไหล4ใบนั่นเองครับคริ8ไปเลยครับ front นะครับด้วยความที่ deck เนี้ยมือเยอะอยู่แล้วนั่นเองครับติด front ไว้นะครับเพื่อเพิ่ม pressure ดีกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ฮิววานิลาอีก 4 ใบนะครับซึ่งอันนี้จะใส่เป็นคิวกันเวฟติดไว้ 2 ใบก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยนั่นเองนะครับซึ่งนั่นแหละครับก็คือ deck profile ของเจ้าเซโดแลนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดู combo การเล่นแล้วกันนะครับว่ามันจะเฟี้ยวเหาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็มาสู่ช่วงสาธิต combo การเล่นกับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับด้วยความที่ deck อากูมอนนะครับหรือเซโดแลนของเรานะครับมันเป็น deck ที่ต้องเล่นกับออเดอร์3ใบนะครับผมขอสาธิตเป็นการเริ่มก่อนแล้วกันนะครับก็เจอกัน1ใบ แน่นอนครับว่าผมเลือกทิ้งเป็นตัวไซเคิลนะครับจากนั้นครับทำการ ride เป็นอากูมอนเกรด1ครับ จากนั้นครับกดเทคของอากูมอนเกรด1ครับถ้าเกิด ride ทับอากูมอนเกรด0นะครับทำการเปิด top 5และหยิบการ์ดที่ติดชื่อรอดไอรอนของเรานะครับ1ใบขึ้นมือได้นั่นเองนะครับ ก็อู้แม่ผมเอา persona ขึ้นมือแล้วกันครับจากนั้นสับกองครับ จากนั้น skill ของไซเคิลครับ soul blast ใต้กอง จบกัน1ใบครับจากนั้นก็ damage check ครับเชื้อลงเหล็กครับเอาตัวได้ไงBlitz Order ครับจากนั้น draw ครับ มือแบบนี้ในเคสนี้ผมทิ้งออเดอร์แล้วกันนะครับจากนั้น ride เป็นเกรด2ครับ skill เกรด2ครับหยิบการ์ดที่ติดชื่อฟอก1ใบขึ้นมือได้ก็คือ set order ของเรานั่นเองนะครับ จาก deck ชุบจากนั้นสับกองครับ ผมทำการเซตลงเหล็กนั่นเองนะครับแล้วก็ขอตัวนี้ลงมา จากนั้นครับกดเทคลงเหล็กครับทำการ tap นะครับแล้วก็ปัดพลังเจ้าตัวนี้ 5,000 นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเราเลือกตัวที่ติดชื่อ Rod Iron นะครับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสพหมื่นเลยนั่นเองนะครับ15 ตีครับเมื่อตีกด CB1 ครับ CB ลงเหล็กไปนะครับเผื่อเราได้ heal นะครับและจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็หมื่นตี drive check เป็นเซงถูดนะครับไม่มี trigger นะครับ แน่นอนว่าผมยืน 5,000 ครั้งเลยด้วยกันเพราะว่ามันเป็นเซตหมื่นนั่นเองนะครับแต่ว่า power ก็ยังยืนหมื่นเหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็ damage check ครับเอื้อคินั่นเองนะครับแล้วก็จั่วการ์ด1ใบโอ้ได้เซโดแลน2ใบเลยผมเลือกทิ้งในส่วนของตัวเกรด3ไปครับปุ๊บ ทำการ ride เซโดแลนจากใน ride deck ครับปึ๊บ ได้รับเทคเซโดแลนครับเมื่อ ride ทับตัวติดชื่อเซโดแลนครับสามารถ soul blast 1ได้ และเลือกหยิบการ์ด set order 1ใบของเรานะครับจาก deck หรือ drop ขึ้นมือได้นั่นเองครับผมดูใน deck ก่อนว่าใน deck ยังเหลืออยู่ไหมนะครับชุบชุบชุบใน deck ยังเหลืออยู่ใบหนึ่งครับก็หยิบไปนะครับแล้วก็สับกองครับ จากนั้นก็ทำการเซตไปนั่นเองนะครับ ขอตรงนี้ตัวไง dam นะครับแล้วก็คอมังกรเกรด2อีกตัวหนึ่งนะครับจากนั้น tap 2ครับ ชุบ ผมเลือก2ตัวนี้ปัด 5,000 นั่นเองนะครับปึ๊บปึ๊บ skill เกรด2ทำงานครับถ้าเกิดถูกเลือกโดยออเดอร์ลงเหล็กของเรานะครับแล้ว vanguard ติดเกรด3เป็นเซโดแลนการ์ดนี้จะไม่ถูกเลือกจากความสามารถการ์ดนั่นเองนะครับก็คือโดนชี้ให้โดน retire โดนอะไรพวกนี้ไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ยังเป็นตัวเสพหมื่นด้วยตอน end phase นั่นเองนะครับก็ตัวนี้ตีก่อนครับ15 skill ตัวนี้เมื่อตีนะครับและโดนเลือกด้วยความสามารถของลงเหล็กนะครับจั่วการ์ด1ใบปุ๊บจั่ว heal อีกนะครับสุดยอด แล้วก็เซโดแลนตีครับ skill เซโดแลนครับ CB1 ครับแน่นอนว่ามันจะ drive บวก1นั่นเองครับเท่ากับว่ามันจะตี3 drive เลยนั่นเองนะครับ triple drive cri ครับ พลังครินะครับ คริครับ พลังคริเธอเช็คคริครับโอ้โห ดวงพรสวรรค์นั่นเองนะครับปื้บไปนะครับ triple cri เลยนะครับจากนั้นค่านี้ก็จะแรงมากเลยนะครับก็จะเป็น35 45 53 skill เกณฑ์1ครับเมื่อมัน boost นะครับแล้วมัน boost unit ติดชื่อฟอกนะครับก็ soul charge นั่นเองนะครับจากนั้นเมื่อ boost เสร็จนะครับถ้าเกิดเราไม่เคยหงาย damage turn นี้บึ้มตัวเองเพื่อหงาย damage zone ได้1ใบนั่นเองนะครับจากนั้นก็จบ turn ครับแน่นอนว่า2ตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวเซบหมื่นเซบหมื่นนั่นเองนะครับแล้วก็ damage check ไปเอื้อ cycle นะครับการ์ดซะหน่อย ป้าป้าป้าไปนั่นเองนะครับ front ด้วยใบหนึ่งครับปุ๊บโอเค stand and จั่วครับ ทำไมจั่วได้คิวตลอดเลยฮะ ทำการ persona ride ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบครับแถวหน้าบวกหมื่นครับจั่วแต่ trigger ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แน่นอนครับว่าเทคของเซโดแลนครับเมื่อ ride ทับตัวติดชื่อเซโดแลนผม soul blast 1นะครับ soul blast การ์ดที่เป็น ride deck ไปนะครับเผื่อได้น้องแมวเหมียวนั่นเองนะครับเลือกหยิบ set order จาก deck หรือ drop ของเรา1ใบขึ้นมือนะครับถ้าหยิบจาก deck ให้สับกองแน่นอนว่าใน deck เรานะครับมันหมดแล้วนั่นเองครับก็สับกองไปเฉยๆนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็เลือกดูใน drop ของเรานั่นเองนะครับใน drop นะครับจำได้ทิ้งไปตอนช่วงต้นเกมนะครับก็หยิบขึ้นมือครับจากนั้นก็เซตไปนั่นเองนะครับปึ๊บเรามีออเดอร์ลงเหล็กครบ3ใบแล้วนั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่า บอร์ดมันยืนอย่างนี้นะครับ เราไม่มีตัว boost เลยนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสครับ แค่นี้ก็แข็งแกร่งแล้วนั่นเองครับ ทีเนี้ยผมเลือก cap 3นะครับ ข้างนี้เป็นหมื่นข้างนี้ 5,000 นั่นเองนะครับ แล้วก็ได้เทคก็คือไม่สามารถถูกเลือกจากความสามารถการ์ดของอีกฝ่ายได้นั่นเองนะครับ ปุ๊บ ชุบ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 นี้เป็น 20,000 นี้เป็น 15,000นะครับ ลืมไปว่าเรามีพลังจาก Persona นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนครับว่าก็ battle เลยครับ 23 ตีครับ3 drive นั่นเองนะครับ เพราะว่าเซโดแลน CB1 ชุบ และแน่นอนครับด้วยความที่เราเลือกการ์ดที่ได้รับความสามารถของโรงเหล็ก 3 ครั้งครับ มันจะ stand และ drive -3และ power บวก10,000นะครับ ก็ triple drive ก่อน cri ครับ ออ van ไปนั่นเองครับ เพราะ van เราลุกได้นั่นเองครับ แต่0 drive นะครับ PG cri ครับ ในเคสนี้ข้างนี้มัน 30,000 ข้างนี้ แม่ผมปัดข้างนี้ดีกว่า ปัดข้างนี้ไปนั่นเองนะครับ จากนั้นเซโดแลนจะลุกครับ และเซโดแลนจะ power บวกเพิ่มอีก 10,000นะครับ เท่ากับว่าเซโดแลนนะครับ ตอนนี้มันจะตีอยู่ที่ 43 2 cri 0 drive นั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองครับ จากนั้นข้างนี้มังกรตี 30,000 CB1 จั่วนะครับหัวจั่วได้ over ครับซึมซ่วม จากนั้นครับก็ตีเลยครับ 35 2 cri นั่นเองนะครับ หลังจากจบ end phase นะครับ ด้วยความที่ไอตัวนี้มันเป็น resist ใช่ไหมครับ resist เทียมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น sep 15,000ส่วนนี้ก็จะเป็น sep หมื่นนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นอีกหนึ่ง deck ที่ defensive ดีมากเฟี้ยวมากๆครับ เพราะว่ารีดกองก็ได้นะครับ แถมยังปัดพลังได้แรงสุดๆนะครับ แถม van ลุกได้ ถึงแม้มันจะ ลบ3 drive ก็เถอะครับ แต่ว่ามาเป็น deck ที่ตี3 drive ต้นเกมที่เก่งมากๆเลยครับสำหรับเซโดแลนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับมังกรช่างตีเหล็กอย่างเซโดแลนของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าไอ้มังกรตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่าเทคมันค่อนข้างเก่งและก็สุดยอดมากๆเลยนั่นเองนะครับด้วยความที่มันตี3ได้ตั้งแต่ต้นเกม และลุกและ drive -3ได้เนี่ย แต่ถึงแม้นะครับตัว deck มันนะครับจะใส่แดร็กเวด้าไม่ได้ครับเพราะว่าเทคของมันนะครับกับเทคของแดร็กเวด้ามัน bug กันนะครับแต่โดยรวมนะครับตัว engine ของ deck มันนะครับอย่าง engine โรงเหล็กนะครับกับ Wrought Iron นะครับถือว่าเป็นหนึ่ง deck นะครับที่ทำให้ deck นี้มันตีโคตรแรงแล้วก็เป็นอีก deck ที่ตี3ได้ตั้งแต่ต้นเกมที่สนุกมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย